วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ต่างๆจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้าอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวธารารัตน์เกตนาวาเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในสังคมรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถาบันมะเร็งแห่งชาติเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีโรงพยาบาลเด็กเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครสถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดบ้านภูมิเวศและสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดกรมกิจการเด็กและเยาวชนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสิรินดาจามอนมานเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุรวมถึงเจ้าหน้าที่ณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครสถานพักฟื้นคนชราบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครและสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางรัติรสจุลชาติเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่พระสงฆ์ผู้ด้อยโอกาสในสังคมเด็กเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ณโรงพยาบาลสงฆ์เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครสภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวพัชรินทร์รุจาจันทโรจนนท์จันทโรจนานนท์เชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสในสังคมรวมถึงเจ้าหน้าที่ณศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครบ้านผู้สูงอายุบางแคสองเขตบางแคกรุงเทพมหานครและสมาคมสงเคราะห์เด็กกำพร้าแห่งประเทศไทยเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีความรุนแรงจากสายพันธุ์ใหม่ยังทรงตระหนักถึงความทุกข์ยากของผู้เจ็บป่วยรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานด่านหน้าที่ให้บริการด้านสาธารณสุขและดูแลรักษาสุขภาพประชาชนการได้รับพระเมตตาในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น